มาครับพี่น้องมื้อนี้ ต้มมาม่าหม้อใหญ่ๆมาพร้อมกับแหนมเนืองโอ้ ของผมมีเด้อครับพี่น้อง กินผู้เดียวกินบ่คือหมู่ มาครับพี่น้องกินข้าวนำกันครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สัวัสดีพี่น้องปองไปสุขุสุขคนจ้า
บ
มาพอกันทิพย์อีกแล้วจ้าพี่น้องกับแซบนัว ครัวอีนางทิพย์นะคะ
เอาเพลงเด็กกับคือเนี่ย
อุ้ยพี่น้อง เมื่อยเมื่อย
มัน
มื่อนี้กินสี่คน
ที่มาเล่าไปไงเนาะ
เอาเดี๋ยวก่อน
เอาไปได้ยังกันเดี๋ยวนี้
โอ้ยมาบอกหิวข้าว
จะไปหน้ามาหลังเดี๋ยวผมชี้แจงคลิปก่อนหน้าแป๊บหนึ่งพอดีมีข้อผิดพลาดทางวิดีโอจักหน่อยบัดนี้มันละลบพี่น้องกู้คืนบ่ได้ครับโอ้ผิดพลาดอย่างใหญ่หลวงก็เลย
จ้า
แต่ว่าบัดสิมาอัดในช่วงกลางเว็นคือเก่าบัดนี้
จ้า
ยากครับ
จ้ายาก
<laughs> เอาก็เลยมากินข้าวแลงนำกันดีกว่าพี่น้องแก้มือเนาะครับเนาะโอ้ขอโทษหลายๆด้วยครับสำหรับคลิปนั้น
จ้าเมื่อยค่ะ คอมเมนต์ทิปก็ยังหันเข้าไปตอบพี่น้องทิปเข้าไปตอบมีเวลาเข้าไปตอบนิดนึงแล้วก็ยังหันไปตอบอีกอยู่
เออ
ที่กดแต่หัวใจก็ละอายใจพี่น้องจ้าเคยตอบพี่น้องจ้า
ครับ เคยตอบเคยเว้าเนาะ
จ้าย่านพี่น้องคิดอยู่
มาสนะเฮามา
นะแล้วพี่น้องก็สิเข้าใจทิปอยู่เนาะว่าทิปยาก
เอา ครับผม
จ้า
ขอประทานโทษขอประทานอภัย
ก็ ขอบคุณทุกคำอวยพรนะคะขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนพี่น้องจ๋าขอบคุณหลายๆพี่น้องเพิ่นก็น้ำตาแตกน้ำซึ่งทุกๆคนเป็นครอบครัวที่อบอุ่นอีหลีพี่น้องจ๋าที่บ่ฮู้ว่ามันสิมีจังซี่ขนาดคุยนำสองคนนี่บ่มีสิไปส่งป่าว่าซั่นว่าไปส่งผู้ใดผู้ใดมาส่งหาตัวว่าซั่น
เออ อืม ส่งปลาหาตัว
พี่อายให้วันเกิดปลาห้าตัวเป่าเค้ก
ปลาเค้กเค้กปลา
ต้มมาม่าพี่น้องถ้ากันอยากสดร้อนๆนอนตี 4ตื่น8 โมงขายของพี่น้องจ๋าบ่ส่วงมื้อนี้ บ่แม่นบ่ได้เมาเด้อจ้ะมันเมื่อยเพราะเราก็คิดนำพี่น้องเราเปิดร้านเราบ่อยากปิดนะ
อืม
เป็นลูกค้ากระจม
ลูกค้าก็ถามอยู่
สวย เปิด 11 โมง
ลูกค้าก็สวย
ตื่น8 โมงครึ่งอยู่แต่ว่า เปิด10 โมงนั่นล่ะ
อืม
เป็นหยังแล้ว
มาแก้มือด้วยคลิปนี้กันแล้วกันครับพี่น้อง เลยตะวันไปใส่
แน่นอน
หิวนอน
แน่นอน
คันเว้าจังซั่น
ดังเด้
เว้าเบิดมื้อติคันเว้า
อันน้องสาวผมนั่งถ่ายอยู่ร้านเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยเราก็มาดอก
ลดหุ่น
อืม
เบิดมื้อ เมื่อกินข้าวกับพ่อ
แซ่บสามเด้อ
คือทอดพี่น้องคือเก่าเด้อจ้ะ
ก็หัวแล้วเนาะ
เฮ็ดงานไปนำคิดอยู่เด้ตายเคยเฮ็ดคลิปนั่นนี่คิดนำ ถ้าเราบ่เฮ็ดเป็นจั่งใดเหรอ
จังหวะนั่นแหล้ว
เลยคิดนะพี่น้อง
อืม
แล้วที่บ่รู้ว่าคนที่มาเม้นทิพย์ คนเก่าเหรอจ๊ะ แต่ว่าทิพย์เข้าใจอยู่พี่น้องเพิ่นก็บอกว่าเม้นบ่ดีให้ผ่านไปเนาะแต่ว่าทิพย์แค่อยากรู้อยากสงสัยมาเว้าให้ทุกคนฟังเนาะว่า เฮ็ดคลิปนี้เฮ็ดไปเรื่อยๆแบบว่า คอยเบิ่งไปนานๆคอยเบิ่งไปโดนๆนิสัย มันสิออกมา
อืม
แบบว่าตัวตนหยังประมาณนี้นะ
อืม
อิหยังที่บ่เข้าใจ หมายถึงอิหยังเฮาเฮ็ดอิหยัง ก็เลยงง
อืม
แล้วก็ บ่มักก็บ่ต้องมาเบิ่งซะพี่น้องจ๋าทุกมื้อนี้ที่มีการมีงานที่เปิดร้านปกติที่ยุ่งหลายแล้วที่บ่ จริงๆเราไม่ทำก็ได้ จั่งซี้นะ แต่เราคิดนำพี่น้องที่เพิ่น
เพิ่นดีเพิ่นรักเราอะครับ
แม่นจ้ะ แล้วเราบ่ได้มาเฮ็ด มาขอทานขอเงินเราเคยเฮ็ดแล้วก่อนหน้านี้ แล้วเราพอเรามามีร้านเราก็แค่อยากสานต่อซื่อๆ
อืม
อาจสิลงคลิปน้อยลงแหน่จั่งซี้นะ
ครับ
อืมลืมตา
อาจจะถูกตากันแหน่
อืม อืม แหนมเนืองก็มีหมู่มักซื้อมา
อืม
เมื่อแล้ว
เพิ่นยาวแน่เดี๋ยวน้อย
หมู่ไปธุระ
อืม
ไกลมาเลยมาแวะครับพี่น้อง
สั่นเว้าสั่นเอาอีกแล้วเพิ่นว่า
คือต้องใช้สิตั้งเพลงเรียกเขาจังซี่
อืม ฮ้วยต้มใส่หยังแหน่ถ้วยนี่
มักนอกใจที่พี่น้องจ๋า
เป็นหยัง
มักมีลีลาวดีไหม
อืม <chuckles>
นี่ได้มาดีมาก
มื้อนี้ลีลาบ่ดี
ลองเพลงสู่ฟัง
จักคน
บ่เมา
เออคนละอันนั้นลีลาบ่ดีตัวนั้น
ลีลาไม่ค่อยดีเลย
ลีลาบ่ดีเมาบ่เมามื้อนี้
อืม <chuckles> บ้าได้กินอยู่เด้
บ่ แพงว่าดมอยู่
เรามาใกล้อยู่
ได้กินอยู่ได้มันใกล้กัน
ข้อยแฮ่งดังดีอยู่
อีสานเด้เนาะ
อืม
ไปล่ะ
เกือบหง
ของไผล่ะ ไอ้เงี้ยงนะมาใส่
เป็นวิ่งเป็นเวียนอยู่ลางเทื่อผมมื้อนี้ ข้าวบ่ทันได้กินมื้อวาน กินอยู่แต่ว่า ยามมื้อแลงแล้วเลย แต่ว่าอิ่มไวแบบว่า
อืม
กินไวไปหลายเติบอยู่เมื่อคืน
ร้องเพลง
คลิปนั้นคันผู้ใดได้เบิ่งก็สิโอ้ ประทับใจอยู่ครับ เต็มเต็มเลยคลิปร้องเพลงอะ แต่มื้อคืนเสียงดีอีหลีพี่น้องจักเป็นจั่งใด
อืม
คือบ่เจ็บ
<chuckles>
บ่ค่อยเจ็บ
พี่น้องเพิ่นเบิ่งนำน้ำตาไหลนำประทับใจ ผู้ใหญ่บ้าน
อืม
มาอย่างเนี่ย
แล้วก็ทุกๆคนที่แอบเซอร์ไพรส์
เป่าปลานะ
อืม
ซึ้งใจนำ
โอ้ปลาก็งามล่ะโอเค
ตาก็งามๆพี่น้อง
อืม
เป่าเค้ก
<chuckles> ปลาเป่าเค้กก็งามพี่น้อง
หาตัว มันก็บอกแอมแอมจักมันบอกกับไผเว้ย
ลืมสังเกตเทียน
อืม
อันเทียนอัน เทียนวันเกิดหรือเทียนอันไหว้พระ
ไม่มันเกิด
บ่เห็นแต่ดวงไฟก็บ่ได้สังเกต
ก็ดำนาอยู่เนาะดำรังอยู่เนาะ แล้วโทรมากันได้ไปรีเราอยู่พูดนะ
ทิพย์ก็ยังตำบักหุ่งอยู่เนาะพากันจักเฮ็ดหยังเว้ยวุ่นวายไปเบิด
ไปเซ่มาว่าซั่นเพิ่นว่า ก็เลยว่าไปอีก ตอนนี้มาโซอยู่ หาเลาะเล่นนำหมู่นี่ล่ะ ไปแค่ไปรีว่าโทร
เกิดขอยเราเกลียดให้ผู้ใดผู้เราบ่เว้า
ใช่
หิวข้าวหมดมื้อเอื้อยข้อย
หิวข้าวกินเบิดมื้อน่ะบ่ อย่าไปปล่อยให้เจ้าของหิวเพิ่นว่า
ถ้าสิลดหุ่นแล้วมันลดบ่ได้
กินน้ำจ้ะ
น้ำยังไปซีน่ะ
เจ็บห้วย
ทำเก๊กฮวยผู้ใหญ่
เอาตัววะ มันบ่ให้กูบ่ให้กินละ
อืม
พอลูกมา พี่ชายน้องหนูลินมาแม่ ครูบอกว่า บ่ห้ามให้แม่กินเหล้ากินเบียร์เด้
อืม
มันเป็นหยังครูห้าม มันสิขับรถชนเพิ่นว่า
อืม
บ่ดี
อืม
เออแม่บ่ได้กินดอกแม่กินน้ำซื่อๆทั้งแม่ทั้งเว้าทั้งเทนั่นเทอีกแล้ว <laughs> รู้จักแล้วเว้าเรื่องหน้าตาเฉยเว้าลาวนะ
แต่กี้เว้าไทยเดะเอาไปเอามาลาวโปกโลดไป
เว้าลาวมันโหลดอยู่ล่ะเว้าไทยมันหัดเอาใหม่ดอก
มันเจ็บกกลิ้นวะ
อืม
แซ่บแซ่บแซ่บ
กูบ่มันเสีย รถตำกูบ่ให้กินเหล้ากินเบียร์
อืม
รถมันสิชนมันสิตำขับรถตำอยู่ เอาอยู่บ่แป้ง
ไม่อยู่ หลายเลย
กินไปกินมาคือว่าจั่งซั้นวะ
อืม
เส้นมันดูดบ่
มันบ่น่าบ่
แม่นเอ้าก็มาม่าแห้งเนาะอันพี่น้องผม <laughs> ลืม อันผมกินนี่ ผมลองบ่เคย <laughs> บ่แม่น ผมให้ฝ่ายแม่ครัวผมเฮ็ดแนวกินให้ บ่ได้แต่งตั้งนะครับแต่ว่าเป็นการสมยอมกันนะครับพี่น้อง
อืม
การเป็นแม่ครัวการเป็นแม่บ้าน ขออนุญาตเอื้อมก่อน
อืม
อู้
อืม
ขอโทษหลายๆพี่น้องเพ้อเลอ
อืม
อัน มาม่ายี่ห้อนี้ผมบ่เคยกินเห็นเขาเห็นขายดีผมก็เลยอยากลองเบิ่งเอื้อยเฮ็ดให้กินแหน่
มันเป็นมาใหม่
มานี้ก็เราไปต้ม <laughs> ต้มแล้วมันใส่น้ำมันเป็นมาม่าแห้งบัดนี้นะ <laughs> เบิ่งติล่ะ แต่ก็แซ่บอยู่เดะแต่มันสิจืดจักหน่อยซื่อผมก็เลยเติมรสดีเอาพี่น้อง
กินหมดเครื่องกับฟูกแล้ว
อืม <laughs> อืมคักเลยบัดนี้ บ่มีกลิ่นมาม่าเลยมีแต่กลิ่นรสดี
เอาไว้ผม เต็มปากเต็มคอเต็มไส้
เจ้าห่อนี่
สอง
นะอันสองอันนี้สอง
พอเดียว
อุ๊ย
อุ้ยคุณหนุ่ม
ว่าอยู่ มันคือหลายแท้
ตามบ่อี
บ่ว่าผมว่าแม่น
มันบ่เข้ากับผักหั้นนะคือว่าต้มก็เลยแยกต้ม
แม่นผมนึกว่าสิอั่น ลูกค้ามาพี่น้อง
อันไหนจ้า
เอาหยังครับ
ตำ
ตำบ่
พี่น้อง
มันกำลังเกิดกันอยู่ ตำปลา
น้ำปลา
ตำปลาซอกันเลยจ้ะ
นั่นแบบนี้ น้ำปลาของพี่น้อง
เผ็ดไหมคะ จ้ะ
มันมากินหวาน ตำอีก
เปรี้ยวหวาน
ไม่แซ่บ
แค้นดูเนาะ โอ้ผมเริ่มยาวแล้วตัวนี้ เดี๋ยวไปเปลี่ยนหลังคามาอีกแล้ว อ๋อ ฉันจะซดน้ำ
ตัดผมไม่เรียกลูกค้า
ฉันจะซดน้ำเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวเป็นไปทั่วที่เลยมือเนี่ย ให้เบา
ฉันจะปวงนะ
มันแดดร้อน
อืม
มองสมใจเลย
เนาะ
ผมคิดว่าม่วงซี่ได้เนาะ
มะม่วงหยังเกาะ
ผมม่วงซี่อ่ะ
หมูปลา
มะม่วงซี่ มันเป็นยังว่ามะม่วงซี่
ผ่านมาแล้ว
จักหน่อยนี่บ่แม่นบ่
อันไหนกินอยู่คือสิพาน ผมว่าเขาก็ออกโคตร
แม่นมันสิ
บอกแล้วหน้าเพิ่นน่ะ
อยู่ช่วงกระป๋อมนี่ล่ะ
ตั้งแต่สีของรถ อยู่หลังบ้าน
แดนยิบยิบอยู่
เขาเจ้าสงวนเหรอบ่ยังสงวนอยู่ กระป๋อมพี่น้อง
บ่เด้อ บ่สงวนบ่สงวนปิดเทอมนี่แหละเด็กน้อยก็ถือไม้เจ้า
ไม่อย่าลืมเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดปลาไหลเด้อ
เออลืมเลย ปลาไหล
ปลาไหลหยังล่ะ
หุ่นเอาปลาไหลมาน่ะ
เออเดี๋ยวจังเฮ็ดให้พี่น้องกินนำนี่
ต้มเป็ดปลาไหล
มื้อรุ่นนี่
ให้
แต่ว่าตัวใหญ่เห็นไหม
ให้ผู้ช่วยนี่
ว่าเลยถามอาดเนาะ
พี่ซอยป่ะ พี่ซอยเราเฮ็ดเป็นมั้ยมั้
มา
อืม
ปลาเผาก็มีด้วยจ้า
ปลาเผามีนะคะตัวสุดท้ายแล้วน่ะ
แฟนสวย ปกติราคา180ลดให้เลย เหลือ 150ครับ
150 คำแล้ว ลดให้150
เราอยากเมื่อเหรอครับ
มันหอนลูก
หวนลูกเหรอ
ป้า
ขายเก่งอ่ะ
มีเมียงมีพักปลานะ
โอ้ยแสบหลายไปน้อง เพิ่นต้มให้สองห่อกินบ่เบิด <laughs> แต่ก็สิซอยคอยซดน้ำไปนี่แหละแต่ว่าเวลามันยังหลายมันหลายแล้ว
ไม่ใช่ของ
ต้องกินสิบับ
เดี๋ยวลาพี่ลาน้องซะก่อน ยังกิบกระตำอยู่ส่วนๆอยู่ผม โอเคครับพี่น้องขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามขอโทษขออภัยคลิปที่แล้วนำเด้อครับเด้อสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ